สวัสดีค่ะ
ด้วยนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในเรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษา มุ่งส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา จัดการเรียนรู้สู่สมรรถนะตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 ไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบเพื่อสร้างสมรรถนะที่จำเป็นในยุคใหม่ สมรรถนะการอ่านเป็นสมรรถนะที่สำคัญที่ใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของมนุษย์ เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจร่วมกัน และสามารถนำสิ่งที่ได้จากการอ่านไปใช้ ประเมินค่า สะท้อนความคิดเห็น และสามารถสื่อสารสู่ทักษะการเขียนอย่างสร้างสรรค์ได้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีนโยบายให้ครูผู้สอน ได้พัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีการประเมินความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ปิซ่า เพื่อประเมินความเชี่ยวชาญในกระบวนการอ่านของนักเรียน นายลิขิตกาลีพล ครูโรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันทร์หอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาSARAKHAMเขต 3 จึงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการอ่าน จึงได้พัฒนานวัตกรรมการอ่านสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โดยใช้รูปแบบบันได 6 ขั้น เพื่อพัฒนาการอ่านขั้นสูง มีการนำนวัตกรรมเทคนิคบันได 6 ขั้น บูรณาการสู่การจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เพื่อพัฒนาการอ่านขั้นสูง มีการทดสอบโดยใช้รูปแบบข้อสอบออนไลน์ การอ่านตามแนวปิซ่า มีการฝึกซ้ำ ย้ำทวน ประมวลผลการประเมิน เพื่อนำผลการประเมินการอ่านนำไปสู่การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเชื่อมโยงสู่การพัฒนาทักษะการเขียน การเขียนเรียงความ การแต่งคำประพันธ์ การเขียนบันเทิงคดี เป็นต้น จากการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน ในปีการศึกษา 2566 พบว่า นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านและการเขียน บรรลุตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่ตั้งไว้ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมความสามารถด้านการอ่านและการเขียน จนมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ การเขียนเรียงความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โครงการรักภาษาไทย ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญเงิน การเขียนเรียงความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมวรรณกรรมพิจารณ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันพินิจวรรณคดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 นับได้ว่านักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาการอ่านและการเขียนอย่างต่อเนื่อง จนประสบผลสำเร็จตามนโยบายอ่านเด่นเน้นเขียนได้
ตะกร้า